ปลาจระเม็ดทอดกรอบ <laughs> กำลังเหลือง จุดฟ้ากระพงเหลืองขมิ้น โอ้ยสวย ปลาตะคองเหลือง
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเก๋า
ทำไมตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าไหร่
ไหนไหน
อาจจะดำน้ำดูปะการังแต่ไม่ได้พบนะคะบางตัวเราก็ไม่ได้เจอนะคะ
ทำไมมันทาปากแดงด้วยอะ
มันอยากสวย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะตรงที่เจี๊ยบยืนอยู่นี่นะคะก็คือหาดแหลมเสด็จนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเจ๊จะพาเด็กๆมาชมอควาเรียมนะคะอ่าวคุ้งกระเบนนะคะซึ่งเป็นศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะคะนานาชนิดเลยนะคะให้เด็กๆมาเรียนรู้ พันธุ์ปลานานาชนิดณจุดนี้นะคะเจี๊ยบก็ยังอยู่ที่จันทบุรีอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสัตว์น้ำนานาชนิดไปเราไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เปิดให้ชมฟรีนะคะใครที่มามีบุตรหลานสามารถพามาชมอันนี้ปิดทุกวันจันทร์ นี่ทางของคนพิการค่ะ <laughs>
เรายังไม่พิการยังขึ้นไม่ได้นะครับ
ใช้รถเข็นนะคะตรงนี้มีบริการสำหรับ คนพิการด้วย เนี่ยค่ะก็จะมีจุดลงทะเบียนนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ ว้าว เด็กๆมาน่ารักเลยเนี่ย อันนี้ปลาการ์ตูนเนี่ย ดูอันนี้สิ ปลาวัว อันนี้ปลาค้างคาว ปลาตะคองเหลือง อันนี้
เจอของจริงเดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้อะไร
การ์ตูน
ทำไมมันทาปากแดงด้วยอะไร
มันอยากสวย
อ๋อ อันนี้ปลาการ์ตูนนี่
ปลาการ์ตูนลายดำ เด็กๆก็จะสามารถรู้จักพันธุ์ปลาหลายๆพันธุ์นะคะหลายๆชนิด ซึ่งเราไม่เคยได้เห็นเนาะ อยู่ในทะเลนะคะปลาจำพวกนี้
เป็นนี่พวกเป็นปะการัง
อ๋อนี่เขาปิดปรับปรุงไปเดี๋ยวเราไปโซนฝั่งนู้น ค่ะไปฝั่งนี้ อุ้ย
นี่ปลาอะไร
ปลากระลังหน้างอน อันนี้ปลาสลิดหินแขก ปลาค้างคาว ปลาค้างคาวเป็นลายแบบนี้ นี่ก็กระพ
กระพงนี่ไง
งข้างปานอ๋อมันมีปานอยู่ข้างตัว นู่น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 อันนู้น ปลามงตาโต
ตู้ใหญ่ครับ
นี่มาตู้ใหญ่อันนี้ตู้ใหญ่ว้าวจุดมีจุดให้เซลฟี่ด้วย
จุดนั่งถ่ายรูปนะครับตรงนี้
เต่าเต่าเต่างับมืองาบ เฮ้ยเต่าจริงนะเนี่ย
รับเหรอ
เออ เต่าจริงเต่าจริง หอยมือเสือ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตู้แรกกันเลย นี่ห้ามเคาะกระจกนะปะปลาหินแขก เฮ้ยสวยเนาะอยู่ใต้ปะการังเลย ปลาจาระเม็ด ปลาจาระเม็ด ที่ ปลาจาระเม็ดทอดกรอบ
โอ้ยบ้า
<laughs> อันนี้ปลาหมูสีแก้มแดงปลาหมูสี อันนี้ปลากระลังเหลืองจุดฟ้า ตัวนี้สวยเนาะ กระลังเหลือง จุดฟ้า ปลากระพงเหลืองขมิ้น โอ้ยสวย ปลาตะคองเหลือง ปลาเก๋านะ โอ้ยเขามีอุโมงค์ด้วยนี่ คอปเตอร์มาดูอุโมงค์ดิเข้าอุโมงค์ด้วย ฮะ เราเต่าจริง
ไอ้เจ้าไม่บอกว่าเต่าปั้น
เต่าจริงสตาร์ฟเอาไว้ลูก
ไอ้เตอร์ดูปลากระเบนเตอร์ เตอร์ดูปลากระเบน
ไหนเนี่ยกระเบนตัวใหญ่โอ้
อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ตัวยังไง
ปลาเก๋า
นี่ไหนปลากระเบนนะเมื่อกี้ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเก๋า
ทำไมตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าไหร่
ไหนไหนไหน อ๋อ ใหญ่แท้
เท่าตัวเตอร์
ใหญ่กว่าตัวเตอร์อีกนะ
พ่อดูส่องไว้ข้างบน
มินดูไอ้นี่มันมองฟันมันเจ็บ
ปลากระลังฝาจุดฟ้า
ไปดูเลยเตอร์นี่มาแล้ว สุดท้ายนี่มาแช่อยู่ตรงนี้กันเนี่ยนะ
นี่นี่นี่
อันนี้ตัวใหญ่ที่สุดเลยเหรอ
นี่นี่ ใช่ตัวใหญ่ที่สุด
ไม่ยอมขยับเลยเนาะ
หนัก
อ้วน
มินหลบดิ
หนัก
ใหญ่มากดูดิ
ขึ้นแล้วก็ลงแล้ว นี่ไงมาแล้วมาแล้ว อันนี้ปลาอะไรอ่ะนะเจี๊ยบ
นี่ปลาอะไรไม่รู้
ปลาพงตาโตหรือเปล่า
นี่ปลากระเบน
เฮ้ยนี่ไงปลานั่นน่ะปลาปักเป้าหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้มันปลา นี่ปลา
ปลาเก๋า
เก่าไงเก่ารัดพริกไง
เฮ้ยสีม่วงนี่น่ารักนีโม่ก็มีเนี่ยมาดูนีโม่ตรงนี้ไปถึงหลีเป๊ะแล้ว
อันนี้เรื่องแสงด้วยอ่ะ
ไหนดูดิ สีสวยนะเตอร์
ดูปะการังดิเฮ้ยปิงทะเลก็มีเนี่ย นี่
ตัวใหญ่
เนี่ยปิงทะเล
นี่จะจับเมื่อวานเหรอ
เนี่ย อันนี้ปลาอะไรอ่ะสีสวยมากเลย
เรื่องแสง
เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะมาเรียนรู้นะคะสายพันธุ์ปลาแต่ละชนิด มาที่นี่ก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ได้เห็นสัตว์ทะเลหลายๆชนิดที่เราอาจจะดำน้ำดูปะการังแต่ไม่ได้พบนะคะบางตัวเราก็ไม่ได้เจอนะคะ เนี่ยค่ะที่นี่มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปโซนนี้ต่อคอปเตอร์มาทางนี้ลูก อ๋อตรงนี้มันหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น กุ้งมังกรเจ็ดสีซึ่งสตาฟเอาไว้ เนี่ยค่ะปู เนี่ยค่ะหอย นี่หอยหลายๆสายพันธุ์เลยเปลือกหอย ตรงนี้เป็นเปลือกหอย นี่ หอยสัง <laughs> นี่หอยนานาชนิด นี่ปลากระรอกลายแดงดูดิเอ้ยมีปูดูดิ
เฮ้ยกล้ามยังใหญ่อะ
ปูตัวใหญ่มากเลยมันวิ่งหนีไปแล้ว
ไหน
มันตกใจเตอร์
มันตกใจ นี่ปลาดาวของแท้นะคะของแท้
อู้
ปลาดาวหางดาวไม่ครบ
แอบอยู่
ไม่โชว์ตัวเลย
แอบอยู่
เฮ้ย
อย่าโดนกระจกลูกไม่เอา
มาหมดแล้วอันนี้เอ้ยนี่ดูน้องปริง
น้องปิงอู้น่ากลัว
น้องปริง อันนี้เป็นหินฟอสซิลเหรอ ฟอสซิลที่กลายปลากลายเป็นหินดูสิ มาดู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
พยูนวาฬโลมา
พยูนวาฬโลมา ป่า
เฮ้ยมีจมูกด้วย
ก็ที่นี่อ่ะมันเป็นที่จันทบุรีก็คือปลาพยูนเข้าใจไหมสัญลักษณ์ของที่นี่ คือปลาพยูนปลาหมูดูด
อูน้ำหนัก300 กิโลกรัม
หมูดุด
หมูดุด
หมูดุดอุดอุด
300 กิโลกรัม
อันนู้นสัตว์ทะเลที่เป็นอันตรายมาดูไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ทะเลที่เป็นอันตรายนะเด็กๆนี่ดู ปะการังหัวโขน แมงกะพรุน ปลากระเบนอันนี้ห้ามสัมผัสนะไม่ใช่เห็นแล้วไปจับ
ปลากระเบนอันตรายมาก
หอยเต้าปูน
มีอะไรอุ้ยงู
ปะการังไฟ เม่นทะเล งูทะเล
เขาบอกว่าหยดเดียวสามารถฆ่าคนได้เป็นร้อยอ่ะ
หนอนตัวปล้อง อันนี้คืออันตรายห้ามเข้าใกล้ ค่ะ
หยดเดียวอ่ะฆ่าคนได้เป็น
ไปค่ะตอนนี้เราก็พาเดินชมทั่วแล้วนะคะเป็นศูนย์ศึกษาสำหรับเด็กๆมาทัศนศึกษานะคะส่วนมากแล้วก็พาคอปเตอร์มาแวะดูที่นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจี๊ยบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะหากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะเจอกันค่ะ